เพียงเงาข้างใจ บทที่หนึ่ง แต่งงาน เมืองฉางไห่ในตอนสาย ยังมีพ่อค้าแม่ขายจากต่างเมือง พากันเดินทางเข้ามาทำการค้าไม่ขาด รถม้าแล่นผ่านไปมาจนฝุ่นตลบ แม้จะสายมากแล้ว แต่ผู้คนก็ออกจากบ้านมาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ชีเมี่ยวอินเปิดร้านแต่เช้า เพื่อรอลูกค้ามาซื้อผ้า แต่ปัญหาที่นางเจอทุกวันคือฝุ่นลูกรังที่ปลิวเข้าร้าน ปัดฝุ่นออกจากชั้นวาง ทั้งสะบัดฝุ่นออกจากผืนผ้าที่นำมาแสดงเป็นตัวอย่างเท่าไหร่ก็ไม่หมด ดังนั้นทุกวันนางจะนำถังไม้ไปตักน้ำแล้วมาสาดไล่ฝุ่นหน้าบ้าน วันนี้ก็เช่นกัน ระหว่างสาดน้ำบนถนน นางก็หันไปเห็นรถม้าคู่มาด้วยความเร็วสูงจนฝุ่นตลบ แต่ที่น่าตกใจก็คือ มีเด็กน้อยเดินเตาะแตะอยู่กลางถนน เมี่ยวอินไม่รู้หรอกว่า ใครคือมารดาของเด็ก และเด็กตัวน้อยนี้เป็นลูกของใคร ครั้นจะตะโกนบอกนางก็พูดไม่ได้ เพราะความห่วงใยที่มาพร้อมความตกใจ นางรีบโยนถังไม้ทิ้ง แล้ววิ่งตรงเข้าไปอุ้มเด็กไปจากตรงนั้น ทว่าจังหวะนั้น รถม้าก็ขับมาใกล้จนประชิดตัว ถังไม้ถูกไม้เหยียบแตก เสียงแม่ของเด็กที่กำลังซื้อของอยู่ข้างทาง กรีดร้องสุดเสียง ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างหยุดชะงัก ส่วนเมี่ยวอินนั้นกอดเด็กน้อยไว้แน่นพร้อมหลับตาปี เสียงม้าร้องดังขึ้นพร้อมยกเท้าทั้งสองขึ้นตะกายอากาศ จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงพูดคุยของชาวบ้าน หญิงใบ้ที่กอดเด็กน้อยเอาไว้ ค่อยๆลืมตาขึ้น นางก็เห็นว่ารถม้าหยุดลงในระยะประชิด รอด นางรอดชีวิต แล้วคนบังคับรถม้าก็กระโดดลงมา อยากตายหรือไง ถึงได้วิ่งตัดหน้ารถม้า เมี่ยวอินทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ นางแค่ต้องการช่วยเด็ก แล้วหน้าต่างรถม้าก็เปิดออก มีอะไร ทำไมรถม้าถึงหยุดกระทันหัน เมี่ยวอินที่นั่งแหมะอยู่บนถนน และยังไม่หายตกใจ เงยหน้าขึ้นมองชายคนที่สอง ซึ่งเปิดหน้าต่างรถม้าออกกว้าง พอเห็นโฉมหน้าของเขา นางก็ตกตะลึง คนผู้นี้สวมชุดสีเขียวหยก แต่งกายดูภูมิฐาน ใบหน้านั้นหล่อเหลาปานภาพแกะสลัก เห็นเพียงครั้งเดียวก็จดจำเขาได้ขึ้นใจ ทันทีที่เห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ หลี่ฟู่กุ้ยก็ชักสีหน้าไม่พอใจ ที่แท้ก็เป็นสองแม่ลูกเซ่อซ่าที่เดินไม่มองตาม้าตาเรือ แม่ลูกคู่นี้ตัดหน้ารถม้าเราขอรับคุณชาย คนบังคับม้าชิงบอก ไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหม ฟูกุ้ยเห็นเด็กน้อยร้องไห้จ้า ส่วนแม่ของเด็กยังหน้าตาตื่น เขาเห็นหน้านางไม่ชัด รู้แต่ว่าสตรีนางนี้ ตัวเล็กบอบบาง และใส่เสื้อผ้าสีเรียบ ไม่มีอะไรน่าสนใจ นางอาจได้รับบาดเจ็บน้อยๆ แย่แล้ว ท่านผู้ตรวจการมา คนบังคับม้ากลืนน้ำลายลงคอ หน้าซีดเผือด สวยบรม สบถออกมา ฟูกุ้ยก็ลงจากรถม้าเพื่อมารับหน้าผู้ตรวจการ พอได้ยินเสียงฝีเท้าม้าใกล้เข้ามา เมี่ยวอินก็หันไปเจอกับชายในเครื่องแบบทหาร เพียงเท่านั้น ใบหน้าจิ้มลิ้มก็ซีดเผือดด้วยความตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เอาลูกของข้าคืนมา เสียงแม่ของเด็กน้อยดังขึ้น พร้อมเข้ามาอุ้มลูกน้อยไปกอดไว้แน่น แม้คนรอบกายจะเคลื่อนไหวแล้ว แต่เมี่ยวอินก็ไม่อาจขยับลุกได้ นางตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ที่ทำให้หญิงสาวกลัวจนทำอะไรไม่ถูก คือการเห็นพวกทหาร แม่นาง เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง ไม่เพียงถามไถ่อย่างห่วงใย บุรุษร่างหมี หน้าตาดุดูคล้ายจอมโจร บนใบหน้ามีรอยแผลเป็น ก็ยื่นมือเพื่อฉุดให้หญิงสาวลุกขึ้น เมี่ยวอินไม่อาจตอบได้ นอกจากถัดตัวถอยหลัง สายตาหวาดระแวง ยังจ้องมองคนผู้นี้ ราวกับว่าเขาคือฆาตกร แม้เขาจะยิ้มอย่างอ่อนโยน แต่รอยยิ้มนี้ก็สร้างความหวาดกลัวให้นางมากกว่า